สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุคนเบิดสุหมองสุบอน พบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปหานี่ดนเลยได้พี่น้องบ่ได้ไปหาหน่อไม้ ผู้ หัวลมออกเลยพี่น้อง ลมเย็นว่อยๆเลย อากาศเปลี่ยนแปลงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพนี่เด้อพี่น้อง หัวลมออกแล้วมักสิบ่เป็นมักสิเป็นไข้เป็นหนาวเนาะมักสิบ่สบาย เนี่ยไปตามห้วยคือเก่าพี่น้อง หัวสิมีหรือบ่ มันแห้งเลย ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ก้อนหน่อไม้ก็ได้แห้งๆ ดินก็แห้งเลยเฮ็ดก็คือสิบ่ออกแล้วพี่น้องบัดนี้ สิเบิดเลยแหละ อ่าตยามนี่สิมีบักหญ้าหลายเด้อพี่น้องยามแลงนี่อ้าวเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ เฮ็ดก่อพี่น้อง หายย่างมาพอมาเจอเฮ็ดก่อ พี่น้องพี่น้อง สองดอก งามเด้ เอ้ยเฮ็ดเฮ็ดอันนี้ออกพี่น้อง เฉพาะเฮาว่าท้องฟ้าคือลาย ขนาดมันเน่าเต็มเลย อ่างามเด้อพี่น้องเอ้ย เออเห็ดแดงออก หลอกมึงดูหมูมันบาดนี่ กำลังว่าเห็ดบ่ออกเลยพี่น้องว่าซั่น แล้วมันยังมีอยู่เนาะ ท้องฟ้าลายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำห้วยกะยังลายอยู่พี่น้อง เขาเจ้าป่านอันน้ำไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำห้วยใสใส ยามนี้น้ำห้วยใสเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อยก็มาหาขวัดเขียดทรายพี่น้องเอ้ย เห็นหอดปลาพอได้นี่นะปลาซิว น้ำมันใสเด้ ว้ายเลิกแค่นี้ ท่วมเกิบท่วมเกิบ เฮ็ดนี่แหละพี่น้องดอกหนึ่งเนาะ เห็ดแดงเนาะ งามเด้ เลาะต่อพี่น้องเลาะต่อ ป่าเห็ดแดงแล้ววะอันนี้ มาหาหน่อไม้ก็พอเห็ดแดงนำเนาะพี่น้อง เห็นพี่น้อง งามอีหลี เห็นมาแต่ไกลเลยแดงแวกอยู่ อืมพี่น้อง เห็นอะไรพี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง อืมมีใครมาหา เห็ดแดงออกแล้ว นี่พี่น้องไอ้เป็นหมูเลยพี่น้องเลย งามเด้ เอาเป็นหมูเลย นี่ดอกนี้ แดง โอ้หาไปหามาก็สิบ่พอ สิพ่อแกงเสยเลยพี่น้องเลย นี่จะเคี่ยวกันเลย ใบไม้ปก มีไฟหูว่าเฮ็ดออกบ่อย นี่พี่น้อง เพราะมันนั่นพ้นมาตกเนาะพี่น้องเนาะแดดมันก็เลยเหี่ยว อันนี้ออกเป็นหมูเลยพี่น้อง สองดอกเลยงามเลย ดอกนะพี่น้อง ความใหญ่ความงาม เพอเวอร์เลย หาต่อพี่น้องหาต่อ หาเห็ดแดง พี่น้องดอกงามแท้เนี่ย ปาดดอกใหญ่ๆ ดอกข้างในพี่น้อง โอ้ งามงาม อันนี้จนแห้งนะพี่น้อง จนโกบเขามันแห้ง แดดแห้ง นี่พี่น้องพออีกแล้วเห็ดแดงพี่น้องเลย งามงามไหม มันสุ่มเนาะมันละออก นี่ ยังงามอยู่พี่น้อง อันนี้อยากเที่ยวเลยเนาะอันนี้ นี่ เอาได้ดอกหนึ่งตอนนี้เท้าแล้ว อาดอันนี้สมงามแท้นี่ พี่น้อง จุบุอยู่สองดอก ปาดงามเด้ อันนี้เน่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ สุ่มมันออกน้ำตะพังหวย นี่พี่น้อง อันนี้เอาได้บ่นี่นะเถาบ่เลยโอ้ยบ่ฮู้ว่าเฮ็ดออก เถาบ่เลยพี่น้อง นี่จะยังกินไปหลายครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังงามอยู่พี่น้อง เหี่ยวพี่น้องเอ้ย ลมมันพัดพี่ มันก็มีเลยพี่น้อง ดอกนี่คืองามแท้ งาม อันนี้เห็ดไข่เลยพี่น้องเอ้ย ไข่ก็ยังมีพี่น้อง ดอกเดียว พี่น้อง มันดอกงามแท้นี่ ลมลมพี่น้องเอ้ย ลมอื่นอื่น เมื่อวานนี่บ่มีลมเลยเมื่อวานนี่ เลาะต่อพี่น้อง มาเพาะหน่อไม้เลยพี่น้องอยู่เทิงพู้น แล้วสิเกาะลงมา มื้อนี้ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ รวมๆกันเลย เทิงนี่สูงแท้นี่ หน่อไม้ก็อึดเลยได้พี่น้องเอ้ย ว้าวว้าวว้าว เอ้ามันยังเข่ากออีก อืม หน่อไม้อ่อนๆงามๆนะพี่น้องเนาะ มาหนูดูมีอีกบ่ ไม้ยามนี่สิประมาณนี้พี่น้อง อึดแล้วหน่อไม้ก็ได้ ก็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 หัว นี่พี่น้อง ก็ มีแต่แนงเลยพี่น้อง มันกำลังแตกพี่น้องเลย โอ้โอ้ นี่พี่น้อง ก้อนนี้ไล่นี้เกิดขึ้น รอไปอีกจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งทงไห้ทงหน้าพี่น้องเลย ปล่อยงัวปล่อยควายกันเบิดเลยพี่น้อง เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้องเลย เหลือแต่ตะเฟืองแห้งบาดนี้ มื้อนี้บ่มีแดดมื้อนี้ มืดฟ้ามืดฝน เอ้ยมืดลม <laughs> แม่นมืดฟ้า <laughs> ว้าวไปแล้ว มืดอันลมพี่น้อง อากาศเย็นๆ จักหน่อยก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัวเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง เห็ดแดง งามเด้ อันนี้เน่าแล้วนี่ ให้ดอกหนึ่ง อืมอันนี้งามแท้นิดหน่อย นี่นะ กำลังเกิดอันนี้ หาไปหามากับพวกแกงเสยพี่น้องเลย หาเลาะบางอีกพี่น้อง ยามนี่เฮ็ดก็ยังออกเสยเนาะพี่น้อง พี่น้อง เฮ็ดกะ ได้หลายเติบพี่น้องกับหน่อไม้ เอาสิไปแกงสิกันเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็อึดแล้วพี่น้องเอ้ย หาจนเมื่อยได้สำนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิตาวเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำพายนี่ก็บกแล้วแห้งแล้ว มันแดดมันลมเนาะ อากาศครึมๆลมหึ่นหึ่นพี่น้องเอ้ย เข้าสู่หน้าแล้งนะก็หาอยู่หากินลำบากพี่น้องบ่ค่อยมี หาหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีเฮ็ดก็เศร้าออก ปูปลาก็สิยากพี่น้องบ้านนี้ เพราะน้ำก็แห้งเบิดละ หาขุดกบบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ขุดกบตำไห่ตำนาเนาะ มันเป็นตามฤดูของมันนะพี่น้อง แต่พี่น้องพอกันคลิปใหม่ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสปินก็ว่าบ่เก่งนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี